แต่วันนี้เราจะ เอา สเกล C major scale กับ A minor pentatonic นะครับมาฝึก วิธีการฝึกก็คือ อย่างตรงนี้คือรูป C major scale รูปหนึ่งนะครับ นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มาดูซิว่ามันตรงกับ A minor pentatonic รูปที่เท่าไหร่ที่ทับอยู่บริเวณนี้ เรารู้ว่าตรงนี้คือรูปที่1นะครับนี่คือ A minor นี่คือรูปที่1พอรูปที่1ตรงนี้คือรูปที่5ครับถ้ารูปที่5ก็คืออะไรครับ3 4 4 3 3นะครับเคล็ดลับในการจำของตีลังกามิวสิกนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือ C major scale รูปที่1ดังนั้นเวลาบางครั้งเราฝึกแล้วก็ฝึก จากต่ำไปสูง เราจะเป็น C major scale จากสูงมาต่ำขาย้อนกลับมาเราก็จะเล่นเป็น A minor pentatonic รูปที่5หรือไม่เราก็เริ่มต้นจากต่ำไปสูงเป็น A minor pentatonic จากสูงมาต่ำเป็นสเกล C major scale นะครับก็สลับกันไปสลับกันมาตรงรูปนี้นะครับนี่โดยเราจะเอา C major scale เป็นหลักในการเริ่มก่อนนะครับ นี่คือ C ขากลับเราก็จะเป็น A minor pentatonic รูปที่5นะเราก็ฝึกตรงนี้บ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะ เวลาเรา improvisation เราก็จะเป็นยังไงครับมีการผสมผสานและดูสำเนียงที่ต่างไปนะครับ
<laughs>
อันนี้คือ C major คราวนี้ผมจะเอา A minor pentatonic ผสมด้วย C major นะครับ A minor pentatonic C A minor pentatonic C A minor pentatonic C.